สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาลองถ่ายทำนะคะวิดีโอโฆษณานะคะ โดยใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ เราจะมาลองดูนะคะว่ากล้องนะคะที่มากับตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มันสามารถทำให้เราได้ภาพวิดีโอนะคะ ออกมาสวยงามแบบไหนบ้างค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันอื่นๆนะคะ ที่โหลดมาสำหรับถ่ายทำวิดีโอนะคะ เราจะใช้แอปจากกล้องมือถือนะคะ แอป Camera ที่ติดมากับตัวกล้องนะคะ โดยที่วันนี้เราตั้งค่าความละเอียดนะคะ อยู่ที่ โฟร์ เค นะคะ แล้วก็ตั้ง frame rate ที่ ยี่สิบห้า frame rate ค่ะ ก่อนที่เราจะทำงานวิดีโอโฆษณานะคะ เหมือนทุกตัวเลย เราก็ต้องเริ่มต้นที่การคิดโครงเรื่องนะคะ แล้วก็ร่าง Storyboard ขึ้นมานะคะ ว่าเราจะทำโครงเรื่องเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ทำ Storyboard ออกมานะคะ เพื่อจะได้ถ่ายทำเป็นไปตาม Storyboard นั้นนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการแบบเปลี่ยนซีนหรือเปลี่ยนแบบมุมที่เราไม่ชอบนะคะ โดยที่คลิปวันนี้นะคะ เราจะถ่ายทำนะคะ เกี่ยวกับการรณรงค์นะคะ ไม่ไปในที่เสี่ยงนะคะ หรือไม่มีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการที่จะแพร่เชื้อหรือติดเชื้อโควิดนะคะ ในช่วงนี้ที่กำลังระบาดหนักมากอยู่นะคะ โดยที่ซีนที่หนึ่งนะคะ เราเนี่ยเปิดเรื่องนะคะ โดยที่เราจะเลือกใช้นะคะ ขนาดภาพนะคะ ก็คือ medium shot นะคะ ทำไมเราถึงเลือกใช้ขนาดภาพ medium shot นะคะ เพราะว่าขนาดภาพ medium shot นะคะ เป็นขนาดภาพที่ ในเฟรมเดียวเนี่ยสามารถบอกให้เห็นเลยว่านักแสดงนะคะ มีบุคลิกเป็นยังไงนะคะ อารมณ์เป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็กำลังทำ action อะไรอยู่นะคะ ไปพร้อมกับบรรยากาศรอบข้างของนักแสดงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศแถวนั้นนะคะ หรือว่าจะเป็นสถานที่นะคะ ว่านักแสดงอยู่สถานที่ไหนนะคะ โดยที่ขนาดภาพนะคะที่เป็น medium shot ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราใช้ medium shot มาเนี่ยแล้วสมมติซีนต่อไปนะคะ เราจะเชื่อมซีนโดยที่จะเป็น long shot หรือจะเป็น close up อะค่ะ การเปลี่ยนขนาดภาพเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้คนดูรู้สึกอยู่ดีแปลกไปหรือแบบมีความรู้สึกแบบไม่สบายสายตานะคะ มันเป็นขนาดภาพที่จะเป็นตัวเชื่อมซีนต่อไปโดย smooth นั่นเองค่ะ เราก็เลยนิยมใช้นะคะตัว medium shot ค่ะ ต่อมาซีนที่สองนะคะ ซีนที่สองเนี่ยเราเปลี่ยนขนาดภาพนะคะจาก medium shot นะคะมาเป็น close up นะคะ โดยการที่เราตัดต่อแบบ cut on action นะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือเราตัดเอา action ของการจามของผู้หญิงนะคะ มาต่อเนื่องกันนะคะ ก็คือภาพ medium shot นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ จามเสร็จนะคะ มาต่อด้วยภาพที่ ซี ยู เข้าไปก็คือแคบเข้าไปนะคะ ก็คือจะเห็นแค่หน้านักแสดงเท่านี้นะคะ มาต่อกันนะคะ การใช้ขนาดภาพ ซี ยู นะคะ เราจะใช้ขนาดภาพ close up เมื่อไหร่นะคะ เมื่อที่เราต้องการที่จะให้เห็นอารมณ์ของนักแสดงชัดเจนมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงกำลังเศร้ากำลังสนุกหรือกำลังหัวเราะนะคะ แน่นอนมันต้องเห็นชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะแบบ close up แค่แบบเห็นแค่หน้าของนักแสดงเลย เพราะฉะนั้นมันจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากกว่า หรือถ้าไม่มีนักแสดงนะคะ เป็น object หรือเป็นวัตถุอะไรก็ตามนะคะ ก็คือเป็นซีนที่กำลังจะบอกคนดูว่าซีนนี้นะคะกำลังจะมีความสำคัญนะคะ ให้ตั้งใจดูนะคะว่าซีนนี้มันเกิดเหตุการณ์สำคัญหนึ่งเหตุการณ์ขึ้นนะคะกลับมาที่คลิปของเรานะคะ ซีนเนี้ยพอเรา ซี ยู นะคะ แล้วแคบเข้าไปเนี่ย คือเราต้องการให้เห็นย้ำไปอีกว่าเขาไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แถมจามเสร็จนะคะ เอามือนะคะที่ป้องปากเนี่ยมาเช็ดหน้านะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำในสถานการณ์ตอนนี้นะคะ มาต่อด้วยซีนนะคะที่เป็นซีน สาม สี่ ห้า หก นะคะ ก็จริงๆเป็นซีนที่ต่อเนื่องจากซีนที่หนึ่งกับสองนะคะ ก็คือนักแสดงคนนี้จามเสร็จแล้วค่ะกำลังเดินขึ้นลิฟต์นะคะ ก็คือเรากลับมาใช้ขนาดภาพนะคะที่เป็นขนาด medium เหมือนเดิมนะคะอ่าหนึ่งลืมบอกนะคะ ทั้งคลิปนี้นะคะ เราใช้การ movement กล้องนะคะแบบ dolly in นะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือภาพนะคะ มันจะมีความรู้สึกว่ากล้องมัน in เข้ามาแบบนี้นะคะคือใกล้ขึ้น object ขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับเทคนิคแบบนี้นะคะ ในการที่ movement กล้องแบบนี้นะคะ เราอะต้องการสื่อภาพให้คนดู impact เหมือนตระหนักถึงมากขึ้นนะคะ ว่าเออมันสำคัญมัน impact นะคะ แบบ in เข้าไปเพื่อให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ซึ่งจะเห็นชัดเจนนะคะในซีนที่ เจ็ดถึงสิบ นะคะ ที่จะเป็นซีนที่อยู่ในสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่เสี่ยงกับการรับเชื้อโควิดนะคะ แล้วเราก็จะมาเบรกอารมณ์นะคะ ด้วยซีน สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ซึ่งเราจะใช้การ static กล้องนะคะ ไม่มีการ dolly in เข้าไปนะคะ เนื่องด้วยนะคะ location ที่เราถ่ายทำเนี่ย มันไม่มีระยะพอที่เราจะ dolly in เข้าไปได้นะคะ ด้วยที่เป็นกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ เพราะฉะนั้นระยะมันจะไม่ได้เหมือนกล้องใหญ่ที่มันจะปรับโฟกัสได้ พอเห็นว่าโอเคมัน dolly in ไม่ได้ปุ๊บ เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้น static เลยละกัน เพื่อมาเบรกอารมณ์ในการตัดต่อด้วยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะมีแต่แบบภาพ dolly in เข้ามานะคะ มันอาจจะทำให้คนดูรู้สึกอึดอัดนะคะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นอกจากความเสถียรของมือ ดี โอ พี ของเราแล้วนะคะ เรายังได้ความที่กล้องเนี่ยมันกันสั่นได้อย่างดีมากนะคะ ก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ เขาใส่ Stabilizer นะคะ มาได้อย่างดีมากนะคะ ต่อมาที่ซีน สิบสาม นะคะ ก็คือเชื่อมกับซีน สิบเอ็ด สิบสอง ที่ผู้หญิงกำลังล้างมือในห้องน้ำนะคะ จะเป็นซีนที่ น้ำเนี่ยค่ะที่ล้างมือมาแล้วล้างไม่สะอาดพูดง่ายๆคือล้างแล้วไม่ใช้สบู่แล้วแถมไม่เช็ดมือนะคะทำให้มีน้ำนะคะหยดจากปลายนิ้วนะคะลงเลนของกล้องนะคะซึ่งซีนนี้นะคะเราใช้อุปกรณ์เสริมที่หาง่ายๆนะคะมาอีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือแผ่นใสอะคริลิกนะคะมาวางนะคะคั่นระหว่างนิ้วมือของนักแสดงน้ำที่กำลังจะหยดนะคะกับโทรศัพท์มือถือนะคะเพื่ออะไรนะคะเพื่อให้ได้หยดน้ำนะคะที่ใหญ่ขึ้นนะคะเวลาที่มันกระทบลงบนแผ่นใสนะคะซึ่งเราลอง test ดูแล้วนะคะมันใหญ่ขึ้นหลังจากนั้นนะคะก็มาต่อกันต่อนะคะที่ซีนนะคะ สิบสี่ถึงยี่สิบ นะคะซึ่งซีนนี้นะคะก็คือเราก็กลับไปใช้ขนาดภาพเหมือนเดิมนะคะก็คือ medium shot นะคะแล้วก็เทคนิคการเคลื่อนกล้องนะคะก็คือเหมือนเดิมนะคะก็คือ dolly in เข้าไปนั่นเองนะคะโอเคพอหลังจากซีนที่ ยี่สิบ นะคะเรากำลังจะบอกคนดูว่าโอเคสิ่งทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เราน้องผู้หญิงที่เขาไม่ใส่แมสเนี่ยมันเกิดการแพร่เชื้อไปได้นะคะก็ถ้าสมมุติเราหยุดกิจกรรมพวกนี้งดความเสี่ยงพวกนี้นะคะมันก็จะสามารถลดการแพร่เชื้อได้นะคะเราก็เลยอยากจะรีวายนะคะก็คือย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะก็คือเป็นการใช้การ reverse นะคะ reverse speed นะคะเข้ามาช่วยนะคะในการที่จะทำให้ภาพมันถูกการกรอกลับ rewind กลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะซึ่งการทำ reverse speed นี้นะคะเราก็เลือก footage นะคะที่เราต้องการจะ reverse นะคะมาใส่ในไทม์ไลน์ของ Premiere Pro ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็คุมมันนะคะแล้วก็กด nest มันนะคะเพื่อให้มันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะหลังจากนั้นนะคะเราค่อยใส่เอฟเฟกต์นะคะที่ชื่อว่า reverse speed เข้าไปนะคะโดยที่เราอยากใช้ speed เท่าไหร่นะคะก็ลอง test ดูตามที่เราอยากได้ได้เลยค่ะเราก็อยากจะคั่นซีนเพื่อให้คนดูเข้าใจว่าโอเคการรีวายเนี่ยจบแล้วค่ะเราก็ใส่ fade ดำเข้าไปนิดนึงคั่นเบาๆนะคะเพื่อให้คนดูเข้าใจว่าตอนนี้กำลังจบการรีวายละกลับมาจุดเริ่มต้นของน้องผู้หญิงคนนี้ที่กำลังจะขึ้นลิฟต์แต่ว่าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่โดยการที่ใส่แมสแล้วก็ฉีดเจลล้างมือนะคะก่อนขึ้นลิฟต์อยู่ในสถานที่สาธารณะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือคลิปที่เราลองถ่ายทำทั้งหมดนะคะด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะซึ่งหนึ่งและทีมก็มองว่าเอ้ยมันได้ภาพที่มันแบบค่อนข้างแบบดีเลยนะคะมันแทบจะเทียบเท่าแบบ ดี เอส แอล อาร์ นะคะอาจจะติดที่ระยะเลนส์หรือระยะโฟกัสนะคะถ้ามีอุปกรณ์เสริมเข้ามาช่วยนะคะอาจจะทำให้ภาพมันยิ่งดูว้าวกว่านี้บวกกับแอปพลิเคชันเสริมนะคะก็เดี๋ยวจะลองใช้ในคลิปถัดๆไปนะคะตอนนี้เริ่มรู้สึกสนุกกับการที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะในการถ่ายทำนะคะแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านนะคะไม่จำเป็นต้องไปหากล้องเลยค่ะลองใช้โทรศัพท์มือถือของตัวเองอะลองถ่ายทำดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพอเราถ่ายทำแล้วตัดต่อเสร็จนะคะเราก็อยากให้คลิปมันดูสวยขึ้นเพื่อคือจริงๆอยากจะลอง test ด้วยค่ะว่าไฟล์ที่เราได้มาจาก iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ยมันสามารถนำไปเกรดสีเพิ่มเติมแล้วออกมาสวยขนาดไหนนะคะซึ่งมันก็ออกมาสวยขึ้นไปอีกนะคะในมุมมองหนึ่งนะคะหลังจากเราเกรดสีเสร็จนะคะเราก็อยากจะขยายโดยการใส่เชื้อโรคเพิ่มขึ้นไปนะคะแล้วก็ใช้ After Effects นะคะโดยการใส่เชื้อโควิดเนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปในคลิปนี้นะคะทำให้คลิปนี้ออกมาสมบูรณ์ตามที่เห็นนี้ค่ะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิป Vlog ตัวนี้นะคะที่ถ่ายทำด้วย iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ ซึ่งอันนี้แอบติดใจแล้วจริงๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะลองใช้ iPhone สิบสอง Pro Max นะคะ มาลองถ่ายทำโฆษณาสินค้าบ้างนะคะ ว่าจะได้ภาพออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนึ่งกับทีมงานจะมาช่วยกันตอบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ ยังไงยังมีคลิปหรือมีเทคนิคอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอโฆษณาให้ดูนะคะ หรือสามารถคลิกดูตามข้างๆนี้ได้เลยค่ะ